พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่ค่ะรับชมช่องน้องคำเด้อ อันเพิ่นสิไปไสเด้เนาะสองแม่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเอ้าสิไปไสเด้เนาะ
สบายดีพี่น้อง ไปเมืองพี่น้อง
เพิ่นสิไปเมืองไปผากท้องจักได้จักเดือนละบ่นี่ฮะ
บ่จัก
อืมบ่แม่นอันตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วบ่
บ่เป็นตั้งแต่ดำนา
แต่ดำนาจังไสไล่เรียกกับแม่น้องอาเนยสิแม่นซะเนาะ
จักมาสิอยู่เดือนใด
เดือนแปดแม่น้องอาเนยกะจังจะประมาณไล่เลี่ยกันนั่นแหละ ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดน่ะจักบ่แม่นเดือนสิได้แล้วบ่จักนี่
มันเคยห้ามยาม
มันติงอยู่ เออ ติงอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่น้องดำ เพิ่นสิไปผากท้องให้น้องนัดพาไปพี่น้องเอ้ย เออให้ไอคิวไปยืนเบิ่งดู
ไปนั่งตีหนึ่ง
ไอหอกๆอยู่อันนี้ก็ได้สิไปนำบ่ เอออึมทึบน่ะเด้น้องอึ่งเด้
เรื่อง
โอ้น้องอึ่งอยู่เฮือนบ่ได้อยากมานำบ่ ฮะ
อะไร
น้องอิงอึ่งติงบ่ได้ดอกเพิ่นว่า <laughs> โอ้
ไหนก็ได้
เออ เพิ่นก็สิไปอันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้าในเมืองพุ่นแหละไปฝากท้อง เพิ่นสิไปฝากท้องพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันน่ะน้องไอคิวสิเหยียบท้องเพิ่นว่า
ลองเอาเหยียบนู่น
ไอคิวฮักก็ได้สี่เดือนได้น่ะนะ
เอาอวยนะ
เออสิว่าสิได้ลูกผู้หญิงบ่จ๊ะ <laughs>
โอ้ เอา
ตายหักแน่นี่นะจูโอ้ย
เอ้
สองตีนบ่ออกเลย
ย เอ้ยเอ้ย <laughs> คิว
โอ้
อยู่นำแม่บ่ฮะ
เหยียบสองตีนเลย
โอ้ย
เออลองเอาใส่กระคักเดี๋ยวดูฮะมันเหยียบจักตีนเดี๋ยวนี้
อืม
สองตีน
โอ้ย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 
เหยียบสองตีนน่ะเพิ่นน่ะผู้ชาย
เออ
เหยียบตีนเดียวน่ะผู้หญิง มันตีนทางไหนสารสาว
ติงทางไหนฮะจังสิฮู้เด้
จากมันตีนอันอันอะไร
ฮะ
เจ็ด
แต่เก่ามันตีนข้างนี้
เจ้าหนึ่งสินไปทางไหนสะ
นี่
หนึ่งมาทางนี้
ฮะ
มันเว้น
มันอันคือจะว่ามันตีนไปเพื่อใด
<laughs> มัน
แต่เก่านะมันอยู่ข้างนี้
โอ้
โอ้ย
ถ้าจะได้ผู้ชายเนี่ยแต่มันตีนข้างนะนี่ว่าสินอยู่
ข้างนี้
อืม กินข้าวจังไปเพิ่นน่ะ
กินแล้ว
อื
เราจะไปมันจะมันชัวใส่หน้าอยู่ตรงนั้นเขาผ่าเที่ยง
ม ไอหอกหอกกินยาอยู่บ่ฮัม
บอกนะแม่
ยาตันเสื้อนั่นยาตันเสื้อ อืม เจ็ดพันคือจะ ประมาณสิบห้าบาท ใส่
แต่หมอเอามาแปดสิบบาทเท่านั้น
รองเท้านักเรียนนี่ โอ้
ไอ้นี่มลินกับอันอันเนยถ่าไปแป๊บเดียว
เออไอ้นิ่มลิ้นถ่ายอยู่นี่แหละ
ท่านไปน้ำได้ซักยาเพราะว่าผู้ใดไปต้องได้ซักยาเด้อ
แม่น
ซักให้สองเข็มตัวไว้บ่บัดนี้
โถ่นั่งท้องมันก็ได้
ลินได้เลยถ่าเอื้อยเด้อ ไปแป๊บเดียวในห้วยม่วงนี่
สนีป่ากับอันนั้นก็นอนอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สนีป่ากับอาเนยอันเนยก็เป็นหวัดคือกัน
อาย
อันเนยก็เป็นหวัด
อาย เฮ้ยอ
มัดเมื่อละ
แก้
ู
คอยที่อุ้มเมื่อ
มเพิ่นยุงกิน
อาจารย์อี
เลย
เออ
คอยได้ลูกคอยก็มาส่ง
ไอ้ลูกจะเอามาส่ง ให้เอาเมื่ออยู่บ่ลอยบ่เนย ให้เอาเมื่ออยู่บ่ เฮ้อ
น้องมันน้อยกับพี่เนาะ
เออให้เอาเมื่อแล้วเนาะ เอาเมื่อแล้วบ่เฮ้อเออ เอ้ย
เจ็บคอ
อ่า เป็นหวัดเป็นหวัดหวัดลงคอ
ซื้อยาปีละมันกิน
แม่นอากาศเปลี่ยนดุคือว่าอะไรเนาะ
โอ้โอ้ เวลานี่นะฮะ
พูดพูดพูด มันสิไปแหละพี่น้องเอ้ย น้องหนักก็สิไปแล้วสิพาน้อง แม่น้องดำไปกวดสุขภาพไปตรวจอันน้องน้อย ผากท้อง จนสิได้แล้วเพิ่นยังบ่ได้ผากท้องอยู่ ป้าดเถอะ หาแล้วผากตั้งแต่สองเดือนเนาะเฮ็ด หาบ่จัก
เอาไปเรียน
ไป
ไม่ใช่เลยค่ะ
ให้นะแม่มาสิพากันไปผากท้องพี่น้อง อืมเอามา เออสิมาปิดปากนำเออ บางครั้งใส่เป็นมาผาปิดปากนะ
ต้องใส่เด้อบ่ใส่บ่ได้ให้ไปเด้อ
อันเนยยังใส่ได้ แม่นอันเนยยังใส่ได้
ใส่บ่ได้ให้ไปได้ไอกูน่ะเพิ่นเอาไว้เลยเดี๋ยวว่าติดโควิดเพิ่นเอาไว้เลยเดี๋ยวตายแล้วมึงเอ้ย
เอ้ย ปกตาลานน้องเฮ้ยเออดึงลงมากกว่าหน่อยหนึ่ง เออใส่ได้ใส่ได้ เออเก่งเก่ง
เออไอไออยู่ทางในห้ามถอดเด้อ
เอ่อน้ำมูกนอกร้านอันนี้บ่ได้ถือผ้าได้แม่ก็ได้
ไป
คือบ่นั่งจังคาบโลด
น้ำพุ
นั่งจังคาบโลดฮะวะ ได้บ่ อืมพี่น้องพอน้องอาเนยเพิ่น สิเอาดินขาวบ่นี่นะ
เอาดินเข้านี่ให้มันเต็มแล้วจัง
คือใส่กันซ้ำน้ำโอ้แม่มันจะออกไง
จากที่ก่อมันชุดเอาไม้ขึ้นพี่น้อง
โอ้
ก่อบ่ได้เลยยากมัน
โอ้เพิ่นเฮ็ดท่อเอาไว้แล้วเนาะท่อน่ะเนาะ
สอบแล้วมาเช้านี่แหละ
อืม
เอาดินเข้านี่ก่อน ให้มันเต็มแล้วจังก่อตัวนี้ขึ้นเลย
แม่นแม่น แต่คือบ่ใส่รถเข็นเอา มันยากบ่
มันเทเนี่ย
โอ้
ใส่กระมังนะมัน
มันเพยาก อืม บันไดนี่ป้าไว้นี่เลยบ่นี่
ฮะ
บันไดนี่
มันได้ก็ขึ้นตัวสมัยเลย
เออ
ก็ออกแล้วเว้ย
อืม สิพาน้องอาเนยพี่น้องไปตากทางหลังนะกับเสื้อผ้าพ่อเพิ่น ท่อแป๊บใหญ่นะเพิ่นใส่ลงอ่างตัวนี้เลยบ่
อะไรเนี่ยเขาห้อง ซีซีอะไรยังวะ
อันนี้นะ
พี วี ซี ล็อก
โอ
ร้อ้ยบ่ใช่วะเขาห้อง
อาคิดว่าท่อแป๊บ
ทอแป๊บ พี วี ซี กันเลย
อืม พอน้องอันเนยเพิ่นสิเฮ็ดเวียกของเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยเรือนครัวของแม่
เอานี่มันแล้วก่อนพี่น้อง
แม่น้องอันเนยก็ ท้องแก่แล้วเนาะเพิ่นก็สิได้เดือนหน้านี่ก็พอได้อยู่ในนี่พี่น้องพอมันโล่ง พอได้อยู่ได้เศร้า พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาดินเขาไว้ บรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยน้องคำลงคลิปซาขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมน้องคำกันเนาะ น้องคำยากน้องไอคิวก็เลยบ่ได้คอยลงคลิปให้ป้าลุงได้เบิ่งได้ชมนำกัน น้องเอ้ย รถไปได้เนาะอันนั้นเนาะ เพิ่นเอาดินค่ะไว้พี่น้อง เมื่อนี่สิแล้วๆอย่าบอกพอน้องกันเอ้ย
แล้วโยดิน
เออ พ่อใหญ่จ้อยก่อซอยเพิ่นจักเพิ่นไปทางใดล่ะพ่อใหญ่จ้อยกะ
เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่
อืมพ่อใหญ่จ้อยก็ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเฮ็ดบ่แล้วน้องอเนยก็เดือนหน้าเดือนสิมานี่ก็แม่นได้นี่ มีน้องอเนยก็ เพิ่นก็สิได้มาอยู่กำอยู่ในนี้ แค่แต่ว่ามีดินให้เพิ่นไว้ในนี้เนาะ
แต่มันง่ายอยู่
แม่นกันซั่นเฮาก็สิ เอาดินเก่าก็จักสิไปเอาใส่ให้หน้าพู้นแหละ
ขุดเฮิงได้จักสิแล้ว
แม่น
มันง่าย ใครเนี่ยขุดดินนี่ขึ้นมา
อืม
แต่นี่ก็ เคลียร์แล้วก็ก่อขึ้นมัน
บ่ได้แช่น้ำบ่
แล้วก็ใส่ไม้ ใส่กันตอนแรงแล้ว
อืม
ใส่ตอนนี้มันก็ย่างเนี้ย
แม่น
เอาไปขี้ดินเหนียว
แช่น้ำแล้วก็เอามาเอาไม้ไผ่หรือเหล็กเนาะสิใส่พื้นที่พื้น ไม้ไผ่ก็ได้เนาะ
ไม่ แม่นอยู่
โอ้ยก็ตื่นแต่เช้ามันก็เลย
จอยมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยแม่น
เพื่อจะได้เอาเข่าเนาะ
ไม่ใช่พวกวัดพวกเฮาบ่ตัวนี้นะ
พอห้าพอวัดเอาแดงๆพอ
เอาไป
พวกพวกวัดตัวนั้นวันแรกเอาลงไปส่ง
อืม
แม่น
เอาลงเลยเนี่ยเนี่ยดินมันแข็งเนี่ยนะ
เออเพิ่นสิเอาใส่ห้องซะก่อนเพิ่นจึงจะเอาลงบัด
เออใส่ห้องตัวนี้มันเต็มเลยก่อนตัวนั้นครับใส่อีก
แม่น เออ
มันใส่ปั๊บเอา พอแล้วเอาสูงอ่ะมันแค่ต่ำ
อืม
เอาพอดีกับหลังคานเนี่ย
อันไหน
ก็ห้องแล้ว
ห้องน้ำนะ
อืมเทพื้นนั่น
โอ้
มันให้ต่ำไปยืนนั่นมันต่ำแล้วเอาสูงยกสูง
คือพืชตัวนี้
เออ
แล้วก็เพียงข้านแต่ว่า มาทำความสะอาดซะก่อนตัวนี้นะ
อืมโอ้ยบ่ได้เพิ่นยังสิเฮ็ดอยู่ กะคู่ยังพอนี่
น่าน่าสนใจ
อืม
ถือนี่นะถือนี่
พี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าดู
แม่น
เจ้า